ก็สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Bluetooth ของ Sony นะครับ เป็นหูฟังนะครับ หูฟัง Bluetooth รุ่นนี้นะครับ MDR-X B950B1 พอมาครั้งแรกมันจะ ค้นหา Bluetooth ไม่เจอนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เรามาเริ่มการเชื่อมต่อกันได้นะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นไปที่ Bluetooth นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อไว้อยู่แล้วนะครับ จะมีอยู่แล้วนะครับในเครื่อง เดี๋ยวผมจะลบมันออกก่อนนะครับ หลังจากลบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเครื่อง Bluetooth นะครับ มันจะยังไม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเปิดนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกล้องก่อนนะครับ ตัวนี้อัดจากโทรศัพท์เลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายกล้องเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามากดเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ปุ่มปิดเปิดของ หูฟังนะครับ ตอนนี้เรากดค้างไว้นะครับ ไฟขึ้นแล้ว กดค้างไว้ก่อนนะครับ ให้มันขึ้นไฟสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับ จากนี้ Bluetooth ของเราจะเปิดแล้วนะครับ เราจะสามารถค้นหาเจอได้นะครับ ในเครื่องโทรศัพท์ เราก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ Bluetooth นะครับ แล้วเราจะลองค้นหาอุปกรณ์ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดเปิด Bluetooth ใหม่นะครับ แล้วมันก็จะค้นหาอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ MDR ของเรา ก็กดเชื่อมต่อเลยครับ เราก็กดจับคู่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ การเชื่อมต่อ Bluetooth ง่ายมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หมดเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ